จับไว้ครับจับไว้
ยกน้ำเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกน้ำถวาย ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกน้ำเลยครับ ยกเลยครับยกเลย
ยกได้เลยครับยกได้เลย
ยกไหวไหมครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ เอาออกมาอีกออกมาอีกคนเล็กตัวเล็กออกมาอีกนิดนึงเดี๋ยวอย่า ออกมาหัวจนหัวรถ ไปนั่งชิดๆ ไม่วางชิดเอง ยกแปะไว้ไม่ต้องยกแบบนั้นนะหลายแป๊กแปะไว้แปะไว้
ติดกันไว้ไม่หมายถึงหลายๆแพ็คนะ
แปะไว้
จับไว้อย่างนั้นนะ
เอาผ้าออกก่อนเอาผ้าออกก่อน พี่เอาผ้าออกก่อน
ถวายครับปู่ครับ ถวายผมเลยครับ ไม่ผ้าถวายไหมครับ จับถวายครับปู่จับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาจับยกครับจับยก ยกน้ำยกน้ำออกมาครับยกน้ำ คนท้องดูแลคนท้อง
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำเลย ยกน้ำเลยยกน้ำให้หลวงตาเลยถวายเลยครับยกน้ำถวายเลย จับไว้เลยครับจับน้ำเลยจับน้ำเลย จับเลยครับจับเลย ยังอยู่ในบ้านทำนบพัฒนา ตำบลหนองหอยอยู่นะครับ ยกน้ำถวายเลยครับยกเลยครับยกน้ำถวายเลยครับ ยกน้ำเลยครับ นมด้วยไหมนมด้วยไหม เอาซ้อนไว้บนนมเลยน้ำตั้งชิดกับนมเลย นมด้วยนมด้วยนมนกนมด้วย ยกเลยครับยกเลยยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ
26 พรรษาครับปู่ครับ26 พรรษา